มันเป็น มันเป็นความรู้สึกของเขา ผมก็ต้องเข้าใจ ผมเป็นคนกระทำ เขาเป็นผู้ถูกกระทำ ผมโกรธอะไรไม่ได้ ผมจะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า ผมไม่ได้ไปยืนในจุดที่เขายืนผม ผมน่าจะไม่ได้รู้อะไรทั้งนั้น
อืม
คือเท่าที่ผมฟังจากทางภรรยาของตั้มหรือว่าตุ๊กตุ่นเนี่ยนะฮะจะด้วยสังคมออนไลน์อะไรที่สื่อสารออกมาก็แล้วแต่เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเธอจะต้องอยู่กับลูกแหละนะฮะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสถานะของครอบครัวระหว่างตั้มกับภรรยาจะเป็นอย่างไรอยากให้ฟังจากปากของตั้มก่อน
ค่ะ อา อืม
แล้วเดี๋ยวตุ๊กตุ่นถึงจะพูดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากตั้มณขณะนี้ก็คือ
ก็เราก็ยังต้อง ต้อง ต้องกลับมาคุยกันอีกทีว่าเราจะยังไง แต่แต่ในตัวผม
ครับ
ตัวผมเอง รักผมคนเดียวที่มันจืดจางลงก็แค่คนเดียว ส่วนตัวเขา เขาก็ยังคงรักผมครับ
อา
ยังไม่ได้หย่ากัน
แล้ว ค่ะ
คือตัวผมเองไม่ได้จดทะเบียนกันครับ
ไม่ได้จดทะเบียนก็เลยยังไม่ได้หย่ากันแต่ได้คุยกันไหมครับว่าจะเลิกกันหรือว่าจะแยกกันหรือว่าอะไร
อ๋อ
ก็มีการคุยกันครับ ผมก็เคยถามเขาว่า
อืม
ว่าถ้า ถ้าเรื่องมัน มัน มันมาขนาดนี้แล้ว มัน มันยืดยาว มันรุนแรง ถ้าผมทำเพื่อลูกได้ให้ผมกลับไปไหม
อืม
อืม
ผมได้ถามเขา
ค่ะ
แต่ทาง ทางภรรยาก็บอกว่าถ้าเกิดกลับมาแต่ตัวก็ไม่ต้องกลับมา
ถ้าเกิดกลับมาแต่ตัวไม่ต้องกลับมา
ครับ
อืม มันมันมันหมายความว่าไงคะ?
แล้วผมก็คิดว่า มันก็ ก็อย่างที่ผมบอกในข้างต้นว่า รักผมคนเดียวที่มันจืดจางลง
อา
อืม
ตอน
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ผมคงกลับไปได้ยากแล้วครับ
ตอนนี้เราเราที่ตั้มบอกเมื่อสักครู่นี้ที่ว่ายอมรับว่าอาผิดเองมีคนอื่นเนี่ยณขณะนี้ก็ยังมีคนอื่นอยู่ไหมหรือว่าก่อนหน้านี้มีแล้วก็แล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วเลิกกันไปแล้ว
ไม่ครับ คือเราไม่ได้คุยกันแล้วครับ
หมายถึงคนอื่นที่ตั้มบอกว่าที่ว่าทำให้รักจืดจางอะไรแล้วก็ผิดเองเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้พูดถึงเรื่องลูก ตั้มไม่ได้เจอลูกมานานแค่ไหนแล้วคะ?
ผมก็ไปหาอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบขออนุญาตเขาก็ไปเลย ก็ไปหาเลย
ไม่ได้ขออนุญาตเขา อย่างงี้ หมายความว่าทางเขาไม่อนุญาตให้เราเจอลูกเหรอคะ? หรือว่ายังไงคะ?
เอ่อ ไม่ใช่ครับ ผม ผมไม่ได้ไปเอง
แต่เขาไม่ได้ห้ามเรา
ครับ
อืม
คือเรื่องของคนสองคนผู้ชายกับผู้หญิงจะเป็นแฟนกันหรือว่าสามีภรรยากัน อันนี้ผมพอเข้าใจ
ครับ
มันก็ต้องมีปัญหากันอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าในสถานะทางครอบครัวของตั้มเนี่ยมีลูกอีกสองคน
ค่ะ
ลูกยังเล็กๆ
ครับ
ตรงนี้ตั้มได้คิดไว้ไหมฮะว่าถ้าเราต้องเลิกกันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
ลูกทำยังไง
ผมตัวผมเอง ผมรักลูกที่สุด ในการกระทำที่ผมทำตอนนี้ มันไม่เกี่ยว ในตัวผมเอง ผมรักลูกผมมาก ผมพร้อมที่จะดูแลลูกผม ที่สุดครับ แล้วส่วนเรื่องว่าผมกับตุ่นจะอยู่ในกันในสถานะไหนเนี่ย เราก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็อยากจะทำหน้าที่ของพ่อที่ดี ผมอาจจะทำหน้าที่ของสามีที่ไม่ดี แต่ผมจะทำหน้าที่พ่อได้ดีให้ได้ครับ ไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเอง ผมทำเพื่อลูก ลูกยังไงก็ต้องการพ่อและแม่ครับ ถึงแม้ว่าพ่อกับแม่จะแยกทางกันอยู่ แต่ผมคิดว่าเขาต้องการผม เขาต้องการแม่ ผมต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาเต็มไม่ขาดครับ
อืม
ได้นัดคุยกับตุ่นหรือยังครับ ว่าจะเจอกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็อีกประมาณสองอาทิตย์ครับ
อืม อีกสองอาทิตย์
คือคุณตุ๊กตุ่นเนี่ยบอกว่าจะรอให้ตั้มพูดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาพูดผมเชื่อว่าณขณะนี้เธอก็กำลังฟังตั้มอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้ามีอะไรอยากจะสื่อไปถึงอยากจะฝากไปถึงบอกไปถึงอยากจะพูดอะไร
ผมขอโทษครับ ในสิ่งที่ผมทำลงไป แต่ผมคิดว่า ถึงมันไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา เขารู้ครับ ว่า ความรักของผมมันจืดจาง เขารู้ ผมขอโทษที่มันไม่ดี ผมขอโทษที่ทำไม่ดี ผมรับผิดทุกอย่าง แต่ผมจะไม่ทิ้งคุณกับลูกเด็ดขาด ถึงแม้ว่าเราจะต้องแยกกันอยู่ในสถานะอื่นที่ไม่ใช่สามีและภรรยาครับ
ก็วันนี้นอกจากเราสองคนแล้วก็คุณผู้ชมที่รับชมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีสื่อมวลชนหลายท่านเลยนะครับที่เดินทางมารับฟังกันอยู่ในห้องส่งที่เที่ยงรายวันด้วย
ค่ะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะได้
ครับ ครับ
ตั้งคำถามกับตั้มค่ะ
อ่าคงมีเวลาได้สัก สองสาม คำถามนะฮะ
ค่ะ
อ่า เท่า เท่าที่มีเวลากันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
อ่า อ่าคุณ
ท่านแรกนะคะ
อ่า น้อง
ค่ะอ่า
อ่ะแจ็คกะลีน
ครับ
ก็ ถ้าถามประเด็นเรื่องมือที่สามอะค่ะทำไมตั้มไม่ถึงถึงไม่อยากพูดถึงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างซีเรียส
อ่าพี่แจ๊คพี่แจ๊คบอกว่าถ้าเกิดว่าถามถึงประเด็นถึงของมือที่สามทำไมถึงไม่อยากพูดถึงนะคะ
ผม
อันนี้ทวนให้อีกรอบเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะไม่ได้ยินนะคะ
อ่า ครับ
อ่า คือผมไม่อยากให้เรื่องนี้มัน บานปลาย แล้วก็ไม่อยากให้
ครับ
ใครมารับ สิ่งที่มันไม่ดี ไม่อยากให้ใครมารับผิดชอบนอกจากตัวผมเอง เพราะสิ่งที่ผมทำมันคือการ มันคือความคิดของตัวผมเองครับ ผมเป็นคนทำผิด ทุกอย่าง ผมอยากรับ ทุกอย่างตรงนี้ ไว้แค่ตัวผม คนเดียวครับ
คนอาจจะจับจ้องที่น้องคนมือที่สามเยอะนิดนึง
อืม เพราะว่าตอนนี้คนค่อนข้างจะจับจ้องไปทางมือที่สามนะคะ
อืม
ถ้าในเรื่องนี้ผมก็ยัง ผมก็บอกไปแล้วในข้างต้นว่ามัน มันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ มัน มันมีปัญหาครอบครัวกันอยู่แล้ว แต่ผมไม่ขอพูดถึงครับ เรื่องนี้มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ ที่ทำให้เราเป็นแบบนี้กัน แต่ผมไม่อยากจะพูดถึงใคร ผมอยากให้ ทุกคน รู้แค่ว่าผม ผิด ทุกอย่างเองครับ
อืม
ผมเป็นคนทำทุกอย่าง
ค่ะ
ตั้มคะที่ตั้มบอกว่ารักของเราจืดจางเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีปัญหามาก่อนหน้านี้นานอยู่แล้วหรือว่าเป็นเพราะว่ามีผู้หญิงคนใหม่เข้ามา
ครับ
มี น้องนักข่าวถามว่าเป็นเพราะก่อนหน้านี้หรือว่ามีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาที่ว่ารักจืดจาง
มันเป็นมาก่อนหน้านี้แล้วครับ มันเป็นมานานแล้วครับ
ตั้มครับในเมื่อตั้มก็บอกว่าตั้มตั้มรักลูกตุ่นก็รักลูกถ้าเกิดทั้งสองคนต่างคนต่างรักลูกมีโอกาสไหมฮะที่สองคนจะมาปรับความเข้าใจกันแล้วทำเพื่อลูกมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอีก
ค่ะ อ่ะ
ขออนุญาตทวนคำถามเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ยินด้วยนะครับ
ค่ะ
มีผู้สื่อข่าวถามว่า ตั้มก็รักลูกภรรยาก็รักลูกมีโอกาสไหมที่จะมาคุยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันต่อเพื่อลูก
โอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัว เพื่อลูกผมคิดว่า มีครับแต่ ไม่ใช่ในสถานะเดิม
คือเราคือเราคือเรายืนยันชัดเจนแล้วว่าเราเลิกกับตุ่นแน่นอน ไม่สามารถกลับไปได้แล้วใช่ไหมคะ
อืม คำว่าเลิกมันดูรุนแรงไปหน่อยครับผมคิดว่า เราคงต้องปรับความเข้าใจกัน ในเรื่องสถานะแค่นั้นเองครับ ว่า เราอาจจะอยู่ในครอบครัวด้วยกัน แต่ เราอาจจะเป็น คู่คิดเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับ
คือเราไม่ได้รักกันแล้วใช่ไหมคะ
ผม ผมคนเดียวที่จืดจางครับ ส่วนตุ่นเขายังรักผมเหมือนเดิมทุกอย่าง
ถ้าถามว่าณวันนี้ตั้มยังรักตุ่นอยู่ไหมคะ
ยังรักตุ่นอยู่ไหมครับ
รักไหมคะ
รักครับ รักในฐานะที่เขาเป็นแม่ของลูกผม
คงได้อีกคำถามเดียวนะครับได้อีกคำถามเดียวจริงๆ
ไหมคะ
ทางครอบครัวได้มีการประสานกันบ้างไหมทั้งสองฝ่าย
ได้เป็นกาวใจแล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้ครับ
มีบุคคลอื่นมาช่วยเรื่องในเรื่องของการตัดสินใจในปัญหา
คนในครอบครัวของเราผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราทั้งสองฝ่ายได้
เรื่องนี้ไหมคะ
มีใครมาเป็นกาวใจให้บ้างไหมผู้ใหญ่ได้เข้ามาคุยได้เข้ามาพยายาม เคลียร์ปัญหาให้กับเราทั้งสองคนไหมครับ
คุณแม่ให้เป็นการตัดสินใจของผมครับ ส่วน คุณแม่ ตุ่นผมไม่ทราบ ผมยังไม่ทราบ
ครับ
ตั้มคะสังคมค่อนข้างประณามเราว่าเราในโซเชียลนี้เราอยากจะบอกอะไรกับสังคมคะ
ผมสุดท้ายจริงๆนะครับตั้มมีอะไรจะบอกกับผู้คนที่ดูอยู่โดยเฉพาะคนที่ติดตามข่าวสารต่างๆของตั้ม
รวมถึงแฟนๆของตั้มด้วยนะคะ
ผมขอโทษครับ ผมขอโทษในสิ่งที่ทำให้ ทุกคนผิดหวัง ทุกคนที่สนับสนุนผมผิดหวัง ผมไม่ขอ โอกาส หรือความให้อภัย เพราะผมรู้ว่า สิ่งที่ผมทำมันผิดต่อสังคม
ครับ แหละครับนี่ก็คือสิ่งต่างๆที่ตั้มสุทนได้เปิดใจเป็นครั้งแรกที่นี่นะครับหลังจากเกิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ท่านที่ติดตามผลงานของตั้มนะฮะชื่นชอบในตัวตั้มหรือว่าจะดูจากข่าวสารต่างๆแล้วก็เกิดความสงสัยหรือว่าติดใจอะไรต่างๆคงได้ยินได้ฟังกันแล้วนะครับสถานะของตั้มและภรรยา
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องการดูแลลูกณจากนี้ไปเราก็คงต้องติดตามกันต่อแล้วครับนี่คือหนึ่งครอบครัวที่เกิดขึ้นในสังคมผมเชื่อว่าทุกคนก็คงยังหวังอยู่ว่ามันคงจะมีสิ่งที่ลงตัวที่สุดที่จะทำให้ทุกๆคนสามารถเดินต่อไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณตั้มสุทนนะครับ
วันนี้ขอบคุณตั้มมากนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รวมทั้งต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่วันนี้ให้เกียรติมารับฟังพร้อมๆกันด้วยที่เที่ยงรายวันนะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับพรุ่งนี้กลับมาพบกับเที่ยงรายวันใหม่นะครับวันนี้เราสองคนแล้วก็ตั้มสุทนลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นะคะนะคะ
ตั้ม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 
ตั้ม